ชะตาขาด เขมรระเบิดสนั่นตาควาย แม่ทัพภาคที่สองชี้เขมรเติม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จริง กำชับคนไทยห้ามเปิดเผยความลับ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ล่าสุดพื้นที่ตาควายมีเสียงระเบิดดังอีกครั้ง และเสียงปืนเล็ก ห้าถึงหก นัด ตอนนี้มาทุกวันด้านไทยเรายิงสวนไปสามนัด เป็นการยิงเตือน และทางแม่ทัพภาคที่สองของเราก็ออกมาตอบทุกคำถามเคลียร์ทุกประเด็น โดยเฉพาะประเด็นสำคัญ ขอให้พี่น้องชาวไทย อย่าเผยแพร่ข้อมูลความลับอย่างเช่น เคสพนักงานส่งของที่เผยที่ตั้งฐานทัพไทย ต้องบอกว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมากค่ะ เราว่ามันเกินไปเหมือนกัน บอกที่ตั้งฐานทัพไทยกันแบบนี้ และนักล็อบบี้มาอีกแล้ว ทางคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่หนองจาน หนองหญ้าแก้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ค่ะ ลงเยอะเกินค่ะ เข้าหมดแล้วต่อด้วยมาลีคนดีคนเดิม แถลงโต้ต่อเนื่อง นี่ก็แถลงทั้งวันจริงๆค่ะ ยิงติดต่อกันสองวันแล้วนะ ใช่ค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที พื้นที่ตาควายมีเสียงระเบิดหนึ่งครั้ง และได้ยินเสียงปืนเล็ก ห้าถึงหก นัด พื้นที่จุบอังกุยไทย เรายิงสวนเตือนไป สาม นัด ปืนเล็กในความหมายของทหารก็คือปืนประจำกาย เช่น เอ็ม สิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด ไม่ได้หมายความว่าปืนพกขนาดเล็ก ส่วนปืนใหญ่ก็คือเครื่องยิงลูกระเบิด และล่าสุดได้มีการยืนยันจากกลางทางกองทัพแล้วนะคะว่าทหารไทยปลอดภัย คาดว่าเขมรเหยียบกับระเบิดตัวเอง ถ้าจริงก็สมน้ำหน้าเลยค่ะ ทหารเขมรยิงทั้งปืนทั้งลูกระเบิด ยั่วยุให้ทหารไทยตอบโต้ เพราะคงร่างหนังสือเตรียมนั่นแหละ อยากฟ้อง ยู เอ็น ว่าโดนรังแก บทละครเดิมๆ ส่วนฮุนเซนสั่งทหารเขมรป่วนไทย ช่วงผลัดใบแม่ทัพภาคสอง แต่คงไม่รู้ว่าฝ่ายยุทธการรุกช่วงประทะรอบที่แล้วท่านก็ได้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพอีก นี่แหละค่ะดูเหมือนรอบนี้ป่วน แกคงจะไม่กล้าเปิดรอบสองมั้ง แต่ก็ยังเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ ตามรายงานสรุปสถานการณ์จากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อ หกสิบแปด สถานการณ์โดยรวมคือ เราตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรชัดเจนเลย เราตรวจเจอโดรนของเขาบินเข้ามาในพื้นที่ของเรา บริเวณปราสาทตาควายสองลำ และก็ที่ปราสาทตาเหมือนอีกหนึ่งลำ มาอีกและสองที่ที่เป็นพื้นที่ล่อแหลมตลอดนะคะ ใช่เลยตอนนี้กองทัพกำลังทั้งสองฝ่ายก็ยังวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองอยู่ ไม่ได้มีใครถอย ฝ่ายไทยเราก็จัดกำลังพลประจำ จุดเฝ้าตรวจตามสถานการณ์ คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงเขมร ไม่กระพริบตา แล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่ในการตอบโต้ทางความเหมาะสม ที่สำคัญคือกองทัพภาคที่สอง เขาฝากเตือนมาถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่า ตอนนี้มันมีสัญญาณหลายอย่างที่อาจจะนำไปสู่ความไม่สงบได้ เขาเลยขอให้ระวังเรื่องการรับข้อมูลข่าวสาร ที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนบิดเบือน หรือเป็นข่าวปลอม ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณให้ดีๆ และก็ให้ติดตามข้อมูลจากช่องทางที่เป็นทางการของทางราชการเท่านั้น เพราะเป็นแหล่งที่ยืนยันข้อเท็จจริงได้ ถูกต้องที่สุดแล้วพื้นที่อย่างปราสาทตาเหมือนกับปราสาทตาควาย มันมีความสำคัญยังไง ทำไมถึงเป็นเป้าหมาย สองที่นี้คือจุดยุทธศาสตร์เชิงสัญลักษณ์เลยค่ะ เริ่มที่ปราสาทตาเหมือนก่อนค่ะ กลุ่มปราสาทตาเหมือน โดยเฉพาะปราสาทตาเหมือนธม อยู่ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ที่นี่เป็นของเรายังไม่ต้องสงสัยเลย กรมศิลปากรเขาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทย มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้ว เกือบร้อยปีแล้วนะ แต่เขมรก็พยายามจะอ้างสิทธิ์ตลอดโดยใช้แผนที่สมัยที่เขายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มาอ้างเคยมีเหตุการณ์ที่ทหารเขมรบุกขึ้นมาร้องเพลงชาติของเขา บนปราสาทของเราด้วย ส่วนปราสาทตาควายก็อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็เป็นพื้นที่พิพาทที่เขาพยายามจะเอาไปฟ้องศาลโลก ของกองทัพเราก็ยืนยันว่าเป็นของเรา ตัวปราสาทตาควายมันตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำ เป็นแอ่งป้องกันยาก จุดที่สำคัญจริงๆคือ เนินสูงที่อยู่ใกล้ๆอย่างเนิน สามห้าศูนย์ ที่มันคลุมพื้นที่รอบๆได้ แต่เขมรก็ชอบใช้ตัวปราสาท เป็นที่กำบัง เป็นบังเกอร์ เวลาเกิดการปะทะกัน การที่เขาส่งโดรนมาที่สองจุดนี้ก็คือ การยั่วยุ และท้าทายอธิปไตยของเราแบบซึ่งๆหน้าเลย และเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ฝั่งเขมรก็เดินเกม พานักล็อบบี้ยิสต์ชาวอเมริกันคนเดิมคือไมเคิล อัฟฟาโร เดินทางไปถึงจุดชุมชนบ้านเปรจัน ซึ่งไอ้ชื่อบ้านเปรจันนี่คือชื่อที่เขาเรียกกันเอง แต่จริงๆแล้วมันคือพื้นที่ของบ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้วของเรา ดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยแท้ๆ ที่เขาพยายามอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง ตานี่อีกแล้วค่ะมาตลอดเลย เขาเป็นนักรบบีอิสที่ถูกจ้างมาพยายามสร้างโปรไฟล์ของตัวเองว่าเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาว แต่รัฐบาลเราตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ เขาไม่ได้สังกัดสื่อที่น่าเชื่อถือไหนเลย ตัวตนจริงๆของเขาคือเจ้าของบริษัทประชาสัมพันธ์ ชื่อ Capital U and Friend ซึ่งข้อมูลบริษัทก็ดูไม่น่าเชื่อถืออย่างแรง ทั้งเบอร์โทรศัพท์ปลอม ที่อยู่ก็บอกแค่กว้างๆชัดเจนว่าถูกจ้างมาเพื่อสร้างเรื่องเล่าเข้าข้างเขมรค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ในวันเดียวกันวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเขมรก็จัดฉากพาทัวร์อีกแล้ว คราวนี้เขาพาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ไอ โอ ที ลงพื้นที่ชุมชนตำบลโอบีเซียน อำเภอโอโจลาว จังหวัดบ้านเตียเมนเจีย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดของเขามาต้อนรับคณะอย่างดี คณะ ไอ โอ ที นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ เยอะมากค่ะ ลงจนจำไม่ได้แล้ว น่าจะ สี่ถึงห้า ครั้งในพื้นที่นี้ เขมรก็พาไปดูที่เดิมๆ เขาเรียกว่าพาไปทุกวัดก็ว่าได้ ไปดูที่มันไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้น อยู่ดีมันจะมีอะไรงอกขึ้นมาได้ เราก็งงจริงๆ ที่สำคัญคณะ ไอ โอ ที ก็ขยันจริงๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าการจัดทัวร์โชว์ผลงานกันไปเลย เพราะมันเป็นเรื่องซ้ำๆซากๆที่ทำกันเป็นประจำ เราเองก็เคยต้องประท้วงอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ ที่เขมรเคยส่งคณะโยธินล้ำเข้ามาดินแดนไทย โดยพละการไม่แจ้งเราก่อน เมื่อแสดงให้เห็นว่าเขาพยายามจะใช้ทุกช่องทางในการสื่อสารกับเวทีโลก เพราะจัดช้างทุกอย่างเสร็จสรรพ ทั้งส่งโดรน ทั้งพานักรบบิสมาสร้างเรื่อง ทั้งพา โอทีไปดูงาน ก็ดูต่อด้วยการออกมาปฏิเสธแบบงงๆ คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน โฆษกกระทรวงกลาโหมเขมร พลโทหญิงมาลี โสเจียตา ก็ออกมาแถลงข่าวปฏิเสธข่าวลือ เรื่องการระดมพลและอาวุธของเขมร บอกว่ารายงานที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ กับสื่อบางแห่งของไทยที่บอกว่าเขมรได้ระดมกำลังทหารและอาวุธ นี่ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย เขาปฏิเสธว่ายังไงบ้างคะ มีเหตุผลอะไรมาอ้างอีก เขาชี้แจงมาเป็นข้อๆเลยนะ ข้อแรกบอกว่าการกล่าวอ้างของสื่อไทยไม่เป็นความจริง ข้อสองบอกว่าภาพที่เอามาใช้เผยแพร่กัน เป็นภาพเก่าไม่ได้ถ่ายในวันนี้ สาม ยืนยันว่ากองทัพเขมรไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำที่ยั่วยุใดๆ หรือกิจกรรมที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเลย ปิดท้ายด้วยการบอกว่า กองทัพเขมรขอยืนยันความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเคารพข้อตกลงอยู่จริง และจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพ มันเป็นสูตรสำเร็จของเขาเลย คือลงมือก่อนแล้วค่อยออกมาปฏิเสธเสียงดังๆ โยนความผิดให้เรา แปลว่าเราสร้างเขาปลอม เป็นการทำสงครามข่าวสารเต็มรูปแบบ เบื่อละครเขมรจริงๆค่ะ ทีนี้มาต่อที่ทางฝั่งเราบ้าง พลโทบุญสินพลาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ท่านก็เอามาให้สัมภาษณ์ตอบทุกประเด็นอย่างชัดเจน ท่านยอมรับว่าได้รับข้อมูล เรื่องความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่แล้ว ท่านบอกว่าถือเป็นเรื่องปกติเพราะทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ถอนกำลัง และยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น กำลังทหารก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้ว แล้วเรื่องใหญ่ที่มีภาพจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โผล่มาแล้ว ท่านว่ายังไงบ้าง ประเด็นนี้ท่านพูดชัดเลย ท่านบอกว่าการที่ปรากฏภาพเคลื่อนย้าย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วมาในพื้นที่ถือเป็นสิ่งบอกเหตุว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต และยอมรับว่ามันผิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ได้ทำการประท้วงไปตามขั้นตอน ต้องขยายความเรื่องจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หน่อยนะคะ มันเป็นอาวุธจากยุคโซเวียตที่ออกมาเพื่อยิงทำลายล้าง เป็นพื้นที่กว้างๆ ไม่ได้เน้นความแม่นยำ แต่เน้นปริมาณ รถบรรทุกคันหนึ่งมีท่อยิงถึง สี่สิบ ท่อ สามารถยิงจรวดทั้งหมดได้ในเวลา ยี่สิบ กว่านาที สร้างหาฝนเหล็กทำลายทุกอย่างในพื้นที่เป้าหมายได้เลย ที่ผ่านมานะคะ เขมรเคยใช้จรวดชนิดนี้ยิงถล่มใส่พื้นที่พลเรือนของไทยมาแล้ว ทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บ เคยมีครั้งหนึ่งยิงเข้ามาในบ้านกวดถึง สองร้อยห้าสิบสอง ลูก เพราะฉะนั้นการที่เขาขยับอาวุธชนิดนี้เข้ามา มันคือการส่งสัญญาณข่มขู่ที่ร้ายแรงมาก เหมือนเขาจงใจปวดในช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สอง พอดีเลยนะคะ ท่านแม่ทัพจะยอมรับว่ามันเป็นการก่อกวนในช่วงที่จะมีการรับมอบตำแหน่งกันจริง แต่ท่านก็เชื่อว่าไม่มีผลอะไร เพราะแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ ก็เคยเป็นรองแม่ทัพทำหน้าที่อำนวยการยุบมาก่อนแล้ว รู้ขั้นตอนการปฏิบัติทุกอย่างเป็นอย่างดี แถมรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ทำงานต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเดิม ท่านมั่นใจว่าไม่มีปัญหา รอยต่อแน่นอน ท่านเองถึงเกษียณไปก็ยังอยู่เป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบกอยู่แล้ว พวกกันยั่วยุเล็กๆน้อยๆ อย่างการยิงปืนเล็กหรือขว้างระเบิดเข้ามา ถ้าเราจะจัดการยังไง ท่านบอกว่าทางนี้เราต้องใช้ความอดทนและยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง ส่วนเสียงปืนเสียงระเบิดที่ได้ยินก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ทั้งสองนำทางทหารของประเทศต้องไปพูดคุยกัน มีนักข่าวถามท่านตรงเลยว่าเมื่อใดทหารไทยจะเริ่มเป็นสุภาพบุรุษ ท่านก็ยิ้มแล้ว ต่อว่ากองทัพจะต้องเป็นสุภาพบุรุษในระดับหนึ่ง แต่เมื่อมีเหตุมีเงื่อนไขและสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ท่านย้ำว่าเราจะไม่ทำตามกระแสจะทำอะไรต้องมีเหตุมีผล และคำนึงถึงความมั่นคงของประเทศชาติเป็นหลัก ที่ชัดเจนที่สุดคือ หลักการตอบโต้ท่านยืนยันว่าตราบใดที่ฝ่ายเขมรยังใช้อาวุธเล็ก เราก็จะยังไม่ใช้อาวุธใหญ่ตอบโต้จนกว่าเขาจะนำอาวุธใหญ่ออกมาใช้ก่อน ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นการรังแกกัน แล้วอำนาจในการตัดสินใจตอบโต้สุดท้ายอยู่ที่ใคร ทหารในพื้นที่ตัดสินใจได้เลยไหมคะ ท่านอธิบายเรื่องนี้เคลียร์มาก ถ้าเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า สะท้อนหน้า ทหารในพื้นที่มีอำนาจเต็มในการปฏิบัติตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่กระทบกับความมั่นคงของประเทศในภาพรวม ต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างฝ่ายทหารกับรัฐบาล ต้องเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.เพื่อพิจารณาให้รอบคอบถึงข้อดีข้อเสียทั้งหมด ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันในแนวทางนี้เหมือนกันค่ะ ท่านแม่ทัพยังฝากถึงเรื่องที่คนทั่วไปโพสต์ภาพการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ลงโซเชียลมีเดียด้วย อย่างกรณีพนักงานขนส่งวัสดุที่ไปถ่ายที่ตั้งของรถถังเรา ท่านขอความร่วมมือเลยว่าไม่ให้ทำแบบนั้น ไม่ให้เผยแพร่ภาพหรือพิกัดทางการทหาร เพราะมันเป็นเรื่องของความลับทางราชการ ท่านยังบอกได้ว่าช่วงนี้เราไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายอะไรอยู่แล้ว ตามข้อตกลงหยุดยิง ภาพที่เห็นอาจจะเป็นภาพเก่าที่นำมาโพสต์ใหม่ก็ได้ สุดท้ายมีการถามถึงกระแสข่าวว่ามีระเบิดลงที่เนิน สี่เก้าแปด ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็ตอบว่ากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานที่เราต้องเก็บรวบรวมไว้ เพื่อนำไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการณ์หรือ ไอ โอ ที ต่อไป สรุปง่ายๆก็คือฝั่งเขมรกำลังเล่นเกมสงครามผสมผสานรูปแบบ ทั้ง อย่างเชิงทางการทหารด้วยโดรน เดินเกมกลับมาด้วยนักรบบีสและ ไอ โอ ที แล้วก็ทำสงครามข่าวสารด้วยการปฏิเสธทุกอย่าง ก็มีนักวิชาการเมืองท่านบอกว่าเขมรไม่กล้าเปิดรอบสองหรอก ตอนนี้เขาเพียงแค่ต้องการจะสร้างภาพในเวทีโลกต่อเนื่องเท่านั้นเอง แต่ก็มีบางท่านบอกว่าเขมรอาจจะอาศัยจังหวะนี้ สร้างภาพในเวทีโลกและสร้างความชอบธรรมในการโจมตีเรา ซึ่งก็มีหลายมุมมองค่ะ แต่ส่วนตัวเราว่าน่าจะมีความชอบธรรมในการปิดเกมเขมรในยุคสองได้แล้วนะคะ ตอนนี้มันป่วนจนเลยคำว่าป่วนไปแล้ว เอาให้สิ้นสภาพ ไฟคุกคาม อย่างที่กองทัพว่าไปเลยค่ะ จริงค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นยังไงต่อไป เราจะนำมาอัปเดตให้ฟังกันต่อนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ